โอ้ยละโอ้ย เสียงเขาซาอยู่จนว่าปวดเมื่อยนกกายา ปวดสลังดอกลงมา ดอกแขนขากระนุ่มกล ผู้ละคนเป็นลำใส่ถึงตับไตอย่าวางปล่อยขันมัวเฉยลอยละลอยรักษาได้สิบ่ทัน โรคเบาหวานโนว่านั้นเป็นเมาเมาดอกวินวิน ดอกวินวินให้ท่านกินเบิ่งดูเจ้า
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้รายการสุขภาพดีกับเทวดลนะครับคาวตองเทวดลได้สัญจรมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผม thananuth raung พิราพลทัศน์มาพร้อมกับดีเจ
เอกอัยราครับ
เอกอิสรานะครับคลื่น
FM 103.25 อัยราเรดิโอครับ
ครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับผู้ป่วยท่านหนึ่งนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวาน
ครับผมแล้วก็
นะครับแล้วก็
ปวดหัวปวดเมื่อย
ปวดหัวนะครับ เวลาเบาหวานขึ้นจะปวดหัวมากๆ
ครับ
ต้องทานยาพาราเยอะมากนะครับ แล้วก็มีระบบขับถ่ายที่ไม่ค่อยดีนะครับ
ไม่ปกติ
แต่วันนี้พอทานคาวตองเทวดลแล้วอาการดีขึ้นนะครับ วันนี้เราก็เลยสัญจรมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้
นิคมบางปูนะ
นิคมบางปูนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะครับ ผู้ป่วยท่านนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบัวลี
บัวลีนามสกุลครับ
นามสกุลประกอบมิตร
ประกอบมิตรนะครับ อายุ
74
โอ้
โอ้โห
74แล้วยังดูแข็งแรงอยู่นะฮะอันนี้อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ยังแข็ง
117
117นะครับ ซอย
ซอย ฟาร์มไก่
ครับถนน
ถนนสุขุมวิท
สุขุมวิท ตำบล
บางปูใหม่
บางปูใหม่อำเภอก็อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เมือง ครับผม
นะครับ
ครับ
เห็นบอกว่า แต่ก่อนนะครับ ได้ยินรู้จักคาวตองเทวดลจากไหนครับ
เป็นร้านเสริมสวย
เป็นร้านเสริมสวย
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนนะครับ รู้จักตัวคาวตองเทวดลตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็โทรสั่ง
ผมก็เลย โทรสั่งเขา
ครับ
กินทั้งหมดไป2 ขวด
2 ขวดนะครับ
ขวดแรกตอนนั้นผมเป็นตีนมันชาใช่ไหม
ครับ
ชาไม่รู้เหยียบเลยไม่รู้สึก
ครับ
พอผมสั่งมาขวดแรก
ครับ
มันก็จางจางจางลงจางลงจางลง
ครับ
ผมชานะ
ใช่
พอขวดที่สองหายไปเลย
ครับความชานี้คือไม่เกิดแล้ว
หายไป ไม่มีแล้ว
จากปกติเนี่ยจะชาตามปลาย
ในมือในตีนครับ
นิ้วมือนิ้วตีนชาแล้วรู้ตกใจไหมตอนแต่ก่อน
จับ
จับอะไรไม่ค่อย
ไป รถอะขี่รถ
ครับ
ไม่รู้สึกเลยชา
ชาเลยอ๋อ
มันชาหายหมดแล้ว
พอชานะครับ แล้วพอกินคาวตองเทวดลเนี่ย รู้สึกตอนนี้ก็แทบไม่ชาแล้ว
ไม่ชา
ไม่ชาแล้วนะครับ แล้วในส่วนของเบาหวาน เห็นบอกว่า
เบาหวานที่
เบาหวานแต่ก่อนที่จะทานเนี่ย น้ำตาลเท่าไหร่นะฮะ
จะเอาแรกๆเลยหรือเปล่า
แรกๆเลย
แรกๆผม ถึง200เลยนะ
200 กว่า
200เลยเหรอ
พอทานไปสักพักเหลือเท่าไหร่ครับ
ผมลดลงมาพอไปเดือนไปหาหมอแต่ทีนี้หมอบอกว่าเหลือ140กว่า
ครับ
โอ้โหลงเยอะมากนะครับ
140 นะครับ ก็จะค่อยๆลงคือตอนนี้ก็คือพูดถึงว่าเบาหวานก็ดีขึ้น
ครับดีขึ้น
นะครับแล้วในส่วนของ นิ้วชามือชาขาชา
ไม่
แทบจะไม่มีแล้ว
มีละ
อาการต่างๆไม่มี
แล้วก็พวกนี่ก็มันไม่
นะครับ จากปวดหัวปกติเห็นบอกว่า เวลาเบาหวานขึ้นเนี่ย
ป
ปวดหัวปวดมากไหมฮะปวดยังไงปวด
วดไม่มากเลยพอรำคาญเนี่ย
ทรมาน
ปวดมันจะเป็นตุ๊บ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 ให้หงุดหงิด
ผมพกไป อะไร
พารา
พาราประจำเลยพอมากินตอนนี้พาราทิ้งไปเลย
แล้วฮะ
ทิ้งเลย
อ๋อทิ้งยาพาราไปเลยนะฮะ อ๋อ และอีกส่วนหนึ่งเห็นบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย
ใช่
นานๆถ่ายที
แต่ก่อน2 วัน 3 วันถ่ายทีแต่พอกินตอนนี้ทุกวัน
ครับ ท้องอืด ครับ
พอถึงเวลามันจะนี่ของมันเอง
คือตัวคาวตองเทวดลเนี่ยมันจะเข้าไปปรับความสมดุลในร่างกาย นะครับช่วย ฟื้นฟูร่างกายภายในทั้งหมด ตับไตหัวใจม้ามปอดตรงนี้
ผมก็คิดว่าเอ๊ะ
ครับ
ถ้าคนเรา ระบบถ่ายปกติดี
ครับ ครับ
ครับ
อย่างอื่นมันก็ต้องดีผมคิดว่าแบบนั้น
โรคภัยต่างๆก็จะเริ่มหาย
ครับ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมก็เลย
ใช่ครับ
จะต่อไปว่าจะ สั่งประจำไปเลย
คือขับถ่ายไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดแก๊สพิษใน
อ๋อครับ
ใช่
ลำไส้กระเพาะอาหารครับ
ผมว่าติดใจตรงว่าที่มันถ่ายเนี่ย
ครับ
ถ่ายถ้าคนเราถ่ายเป็นเวลาหรือไปเป็นเวลาเนี่ย
ครับ
ร่างกายมันจะดีขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วหัวนี่ไม่ปวดเอาอย่างนี้พาราที่ไปแล้ว
ยินดีด้วยลุงยินดีด้วยนะ
อายุก็74แล้ว
74
อย่างวันนี้เนี่ยพอได้ทานคาวตองเทวดลก็ดูสุขภาพแข็งแรงหน้าตาก็มีเลือดฝาดขึ้นมาแล้วฮะรู้สึกมีความสุขนะครับวันนี้เราก็ยินดีนะครับที่เห็นผู้ที่ทานคาวตองเทวดลเราเนี่ยทานแล้วอย่างคุณพี่บัวลีเนี่ยนะครับ ก็ทานแล้วจากเบาหวานก็ลดลง
ครับ
นะครับแล้วก็อาการชาตามมือตามเท้าก็แทบไม่มีแล้ว
ครับ
นะครับจากปวดหัวก็แทบไม่มีนะครับวันนี้ก็ทำให้มีความสุข
ครับ
อันนี้สิ่งที่พูดมาเนี่ยยืนยันใช่ไหมครับว่าเป็นความเป็นจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
ไม่ใช่หน้าม้านะครับ
ไม่ใช่มาไม่
ผมไม่ได้จ้างอะไรนะครับ
จ้างมาไม่ต้อง
ไม่ได้จ้างนะครับพูดจากความเป็นจริง
เจอจริง
แล้วก็อยากเป็นวิทยาทาน
ครับผม
ให้กับคนที่เป็นเหมือนเรา ให้เขาได้ในสิ่งที่ดีมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับถ้าสมมติว่าวันนี้ผู้ฟังที่ฟังตามคลื่นวิทยุทั่วประเทศของเราเนี่ย อาจจะมีอาการเหมือนกับ คุณพี่เนี่ย
พี่บัวลี
พี่บรีเนี่ย เผื่อเขาจะโทรมาถามว่าเป็นยังไง ครับ
เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
085
085
11
11
88
88
746
746 นะครับอีกครั้งนึงครับ
โทรมาถามได้ทุกเวลาเลย
ครับอีกครั้งหนึ่งฮะ
085 1188
ครับ ครับ ครับ
746
ครับ นะฮะก็คือยินดีให้คำปรึกษาสำหรับหลายๆคน
ที่โทรมา
ที่ทุกข์ทรมานในส่วนของการที่เป็นเบาหวานนะครับแล้วก็ ปวดหัวมึนงง มือชาเท้าชาโทรมาปรึกษาได้นะครับ
ไม่สะดวกนะฮะ
ที่พูดมานี่ก็คือความเป็นจริงยืนยัน
จริงๆครับ
นะครับ
ไม่ได้จ้างมาพูด
มีตัวตนจริงๆก็คือเราทานจากประสบการณ์ของ คุณพี่บริจริงๆ
ครับผม
นะครับว่าเราทานแล้วมันดียังไงนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้พี่บริเนี่ยเชิญชวนผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ทั่วประเทศเนี่ยตามคลื่นวิทยุของเราเนี่ยนะครับได้มาทานคาวตองเทวดลนะครับว่าคราวนี้คาวตองเทวดลคุณพี่ทานแล้วดียังไงครับ
อยากจะบอก คนที่เป็นโรคเบาหวาน
ครับ
คือคาวตองไม่ใช่เบาหวานอย่างเดียวนะยังไม่อย่างอื่นด้วย
ครับ ครับ
เป็นอย่างผมเนี่ยขอให้ ดื่ม คาวตอง
ครับ
โรค
เทวดลก็
เทวดลแล้วก็พวกเบาหวานพวกอย่างอื่นมันจะหายไป
ครับ ครับ
พร้อมๆกันเลยครับ
ครับ ครับ
บริษัทวิกตอรี่ผลิตให้วอนหญิงชายซื้อไปดื่มละบ่เป็นหยังกะดื่มได้สมุนไพรคาวตองเทวดลซอยท่านใดลืมบ่ได้เฝ้าแลนหา ตับปอดไตอยู่ภายในน้อแม่ป่าบ่ฮู้ว่ามีหยังเกาะ